ไปกับผมว่าบัส เอ็น บี พี ไปเลยครับจังหวัดอ่างทองเมืองแห่งศรัทธา กาแฟเนี่ยใช้เป็นคั่วกลางนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะรสชาติละมุนนะครับไม่หนัก body จนจนเกินไปในทางกลับกันก็รสชาติ soft ครับ อร่อยทุกเมนูครับ และเป็นอาหารไทยที่หาทานได้ยาก ผมบัส NBP และคันนี้ครับ เจ้าตัว Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับที่พาผมมาถึงตรงนี้ได้ไปไปกัน สวัสดีครับพบกับผมบัส เอ็น บี พี นะครับผมวันนี้แต่งชุดไทยมานะฮะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้จะพาไปไหว้พระนะครับที่จังหวัดอ่างทองครับผมโดยเจ้าคันนี้ฮะ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ซึ่งระยะทางจากที่เราอยู่ที่นี่นะครับ เอ็น บี พี เรานะครับไปอ่างทองนะครับผมใช้ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนอกจากไหว้พระนะเราจะไปกินกาแฟร้านชิคๆผมแล้วก็ไปทานอาหารต้องบอกว่าเป็นร้านดังของจังหวัดอ่างทองเลยนะครับผม ความสนุกจะเป็นยังไงนะฮะ และเจ้าซิตี้คันนี้เจ้าอยู่หรือเปล่านะครับผม วันนี้ เดี๋ยวรู้กันไปกับผมครับบัส เอ็น บี พี ไปกับคันนี้ครับ Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้ไปไปกัน อ่ะนี่ก็เติมเรียบร้อยนะครับน้ำมันนะฮะเพื่อสำหรับการเดินทางทริปนี้นะครับไปอ่างทองกันนะครับระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลก็เมื่อกี้เติมไป น่าจะประมาณห้าร้อยบาทครับเพราะตอนแรกมีอยู่ประมาณ สี่ขีดผมคิดว่านะครับประมาณเก้าร้อยบาทสำหรับน้ำมันถังนี้นะครับที่เราจะเดินทางไปที่อ่างทองนะฮะจะดูซิว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยมันจะเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวจะคำนวณมาให้เลยว่าระยะทางเนี่ยต่อราคาน้ำมัน จะเท่าไหร่ลองดูกันไปกับผมว่าบัส เอ็น บี พี ไปเลยครับจังหวัดอ่างทอง ไป ไปกัน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจังหวัดอยุธยานะครับจุดหมายปลายทางก็ จังหวัดอ่างทองจากนี้ไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะก็จะถึงแล้วอ่างทองเรานะครับผม เป็นจังหวัดที่อยู่ติดติดกับจังหวัดอยุธยาเนาะหลากหลายแล้วกันนะครับที่ให้เราไปสัมผัสนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีวัดตอนนี้ดังในสื่อโซเชียลต่างๆมากนะครับก็คือวัด ม่วงนะครับไป กินกาแฟกันนะครับที่ร้านที่ต้องบอกว่า เป็นร้านที่โด่งดังในสื่อโซเชียลเหมือนกันนะครับร้านนี้นะฮะ แล้วก็ร้านอาหารนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนว่า การเดินทางเนี่ยโดยเจ้าคันนี้ครับ Honda City นะครับตัวนี้ก็ต้องถือว่าที่จากสมุทรปราการนะครับมาถึงตรงจังหวัดอยุธยานะครับก็ต้องถือว่าขับได้อย่างโอเคมาแล้วก็นุ่มนวลมากนะครับ ที่สำคัญคือมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ค่อนข้างครบครันทีเดียวนะฮะ ก็จะมีส่วนของ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับตรงนี้เพิ่มความดังแล้วก็ปรับเปลี่ยนในโหมดของเครื่องเสียงได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมี push start ครับตัวนี้ไม่ต้องใช้กุญแจมือนะครับประตูเป็น keyless เลยก็คือว่าเราสามารถที่จะ กด ตัวประตูได้เลยโดยที่ไม่ต้องไขหรือไม่ต้องกดที่รีโมทก็ถือว่า City ตัวนี้ครับตอบโจทย์ครับ ใช้ในเมืองก็โอเคนะแล้วก็ขับระหว่างเมืองก็ดูไม่ไม่เหนื่อย เพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัว i-VTEC นะครับตัวนี้ก็ตอบสนองต่อขับขี่ได้ดีมากนะครับแล้วก็มีโหมด Eco Mode ซึ่งเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่งท้ายคลิปเราจะมาดูซิว่า ขับตลอดทั้งทริป อัตราสิ้นเปลืองเราใช้ไปเท่าไหร่จะคำนวณมาให้ดูนะครับว่าความสิ้นเปลืองเท่าไหร่แล้วก็คุ้มค่ากับต่อการขับขี่ไหมนะตัวนี้นะฮะรถ City Car ให้มาเยอะมากๆสำหรับ Honda City รุ่นนี้นะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัว V นะฮะลำโพงให้มาหกจุด มีขับแหลมสองขับ ทุ้มแล้วก็ขับกลางนะครับตัว Head Speaker นะครับปรับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับทั้งสองด้านนะครับแล้วก็มีตัวของพับหูกระจกเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับมีโหมดล็อกประตูด้วยแล้วก็ล็อกตัวของกระจกด้วยนะครับแล้วก็มีกระจกไฟฟ้าสี่บานต้องบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะสำหรับใช้ได้หลากหลายฟังก์ชันมากนะครับก็ต้องลอง ใช้กันดูนะตัวนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด จุดหมายปลายทางอ่างทอง ไปแล้วเจอกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้าน บ้านหุ่นเหล็กนะครับที่อ่างทองนะฮะอันนี้เป็นที่หมายแรกของเรานะครับโดยเจ้าคันนี้ครับที่พาเรามาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคือ Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมก็ระยะทางจาก จากที่เต็นท์เรามาที่นะประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลนะครับก็ระหว่างทางก็เจอ เอ่อเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะฮะแต่ว่าก็เจ้าตัวนี้ครับก็ ตอบโจทย์ได้อย่างดีครับนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันหลากหลายทำให้การขับขี่นี่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่านุ่มนวลนะแล้วก็เพลิดเพลินต่อการขับขี่นะครับผมสนุกมากครับผมนะฮะวันนี้ที่หมายแรกครับเราไปดูข้างในกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วมีสิ่งน่าสนใจ ยังไงบ้างนะครับผมนะหลังจากกินกาแฟเสร็จปุ๊บผมจะพาไปบ้านเรือนไทยและไป วัดครับผมนะจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามมาเลยครับผมไปไปผมกับบาส เอ็น บี พี และเจ้าคันนี้ครับ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบเจ็ด ครับ ไปไปกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านสภากาแฟนะครับแอดหุ่นนะครับซึ่งจะอยู่ตรงติดกับถนนเอเชียนะครับฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับร้านนี้ร้านสภากาแฟนี้มีกาแฟและของหวาน นะครับให้เลือกชิมแล้วต้องบอกนะแปลกแหวกแนวมากผมไม่เคยคือต้องบอกก่อน create มากอ่ะจริงๆอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ก็มีในส่วนของนี่ฮะ เป็นช็อกโกแลตนะครับแต่ว่าทำเป็นรูปของเครื่องมือ นะครับเป็นรูปน็อตต่างๆเข้ากับธีมของบ้านหุ่นเหล็กนี้นะครับนะฮะมีมี มีประแจมีน็อตด้วยนะครับซึ่งต้องบอกกันว่า สุดยอดคือคิด create ได้อย่างดีเลยนะครับนะฮะนะโอเคนะเดี๋ยวต่อไปแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอันนี้ก็มาเมนูแนะนำของทางร้านเลยที่ต้องบอกกันว่าร้านภูมิใจนำเสนอมากก็คือครับตัวสนิมหวานมอคค่า โฟร์นะครับว่าตัวนี้เป็นส่วนของกาแฟนะครับซึ่งเป็นกาแฟมอคค่าปั่นโฟร์นะครับแล้วก็ท็อปปิ้งด้วย ไอศครีม แล้วก็ นี่ฮะ ท็อปปิ้งด้วยตัวนี้เลยครับ ช็อกโกแลต ซึ่งเป็นรูปเครื่องมือ นะครับของโลหะนะครับอันนี้คือเป็น เลื่อยมีค้อนนะครับ นี่ฮะมีค้อนนะครับอันนี้ค้อนนะฮะ แล้วก็มีนี่ครับ ประแจครับ ไขควงฮะ โอ้โหความคิดสร้างสรรค์มาก create มากเลย รสชาติเป็นไงเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับอันนี้นะครับ สนิมหวานมอคค่าโฟร์นะครับนี่เลยมา กาแฟเนี่ย ใช้เป็นคั่วกลางนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะรสชาติละมุนนะครับไม่หนัก body จนจนเกินไปในทางกลับกันก็รสชาติ soft ครับคือไม่เน้นไม่เน้นหวานซึ่งมันจะรับกับตัวของ ไอศครีมด้านบนที่เป็นท็อปปิ้งนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ ช็อกโกแลตซึ่งผมบอกเลยต้องซื้อไปฝากลูกสาวผมนะครับชอบมากผมมาชิมแล้วนะ อืม ช็อกโกแลตรสชาติเปลี่ยนเอกลักษณ์มากครับ จะค่อนข้าง ละมุนในทางการมันจะมีตัวของผงผงโกโก้ครับที่ที่ที่โรยบน ตัวช็อกโกแลตที่เป็นเครื่องมือต่างๆเนี่ยทำให้รสชาติค่อนข้างชัดเจนส่วนของโกโก้คือมีกลิ่นของโกโก้เด่นชัดมากเลย จนต้องบอกว่า เฮ้ย โอเคอะ ต้องมาลองนะที่เนี่ยต้องบอกเลยนะมาที่นะสภากาแฟแอดบ้าน หุ่นเหล็กนะครับต้องมาที่นี่ครับ สั่งตัวนี้นะสนิมหวาน เมนูนี้นะเขามีชื่อนะ สนิมหวานมอคค่าโฟร์นะครับต้องมามาถึงที่แรกเขาชื่นใจแล้วนะฮะก็เขาบอกว่าไม่ได้มีแค่เมนูนี้เมนูเดียวนะครับมีเมนูขายดีอีกสองเมนูด้วยกันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะไปได้เรียนดูเลยเป็นเมนูของทางร้านที่ต้องบอกว่ากินแล้วสดชื่นแล้วก็ซ่าคือคือเขาจะได้ส่วนของความเป็นโซดาด้วยเนาะก็จะทำให้ซ่าซาบซ่านนะครับสดชื่นดี ที่ผมขอชิมนิดนึงก่อนเนาะ ขออนุญาตใช้ปากนะ <laughs> มันมันซ่าชอบแบบซ่าๆดี ซ่าจริงๆด้วยครับคือคือความหอมของโซดาแล้วก็ในส่วนของน้ำด้านล่างนะครับที่เป็น เครื่องดื่มที่ต้องบอกว่า กินแล้วสดชื่นเฟรชชี่มากอันนี้แก้วหนึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าแก้วนี้เด่นของทางร้านเลยที่บอกว่าพิเศษสุดครับ เป็นชากุหลาบที่มาจากฝรั่งเศส แล้วบอกว่าหากินได้น้อยมากในเมืองไทยบอกเลยส่วนใหญ่จะเป็นอิหร่านหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าโอเคงั้นผมต้องชิมแล้วล่ะ ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เพราะนี่คือชากุหลาบ by ฝรั่งเศส โหหอมอ่ะเฮ้ยโอเคเลยอ่ะหอมมาก ผมไม่เคยทานชาแล้วหวานแล้วหอมอย่างนี้มาก่อนนะเนี่ย สมกับที่พี่เขาบอกเลยครับหอมหวาน ไม่แต่หวานไม่มากนะแต่หอมมาก โหสุดยอดมากจริงครับชอบเลย ทั้งสามเมนูเนี่ยผมบอกว่ามีจุดเด่นที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดนะครับคือมีอารมณ์ของเครื่องดื่มที่ชัดมากอันดับหนึ่งเลยนะผมชอบอันนี้ อ่ะอันดับสองคือ signature ของร้านครับอันดับสามคือตัวนี้ครับ ไม่มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะเขาบอกขนมหวานก็มี ซึ่งขนมหวานที่ผมบอกอะ create มากครับนี่ครับ ช็อกโกแลตที่เป็นรูปเป็นส่วนของนี่ครับประแจน็อตต่างๆนะครับ จะลองชิมนะ นี่ครับ อันนี้คือน็อตน็อตหกเหลี่ยมจะได้ชิมนะเพราะว่ารสชาติเป็นยังไงนะทานได้นะครับได้ทานได้ ช็อกโกแลต อุ้ยฟันหัก <laughs> ไม่ให้ไม่ให้
เหมือนของจริงมากเลยพี่
เหมือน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  อร่อยมากเลยครับนี่แหละครับที่นี่ที่แรกที่แรกก็ unseen แล้วอะ ที่แรกก็ว้าวแล้ว ที่นี่อ่างทองครับ อยากให้คุณมาลอง บ้านหุ่นเหล็ก ต้องมาสักครั้งก็จะมีค่าข้าวซึ่งข้างในต้องบอกเลยว่า คุณคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณเสียแน่นอน เพราะข้างในมีสถาปัตยกรรมที่ทำจากเหล็ก สวยงามมากผมบอกเลยมากๆเลย นะต้องมาลองที่สำคัญที่นี่ครับ มีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีแต่ของหวานไม่ได้แต่กาแฟนะครับมีอาหารให้ได้ได้รับประทานด้วยนะครับ มันต้องบอกว่าที่นี่ต้องมาครับ นะฮะบ้านหุ่นเหล็กแอดอ่างทอง นะครับก็ ถ้ามาผมจะมีเบอร์ด้านล่างนะครับก็มาดูได้นะครับที่นี่นะครับที่นี่คือ บ้านหุ่นเหล็กสภากาแฟแอดบ้านหุ่นเหล็กคอฟฟี่ดีคุณต้องมาครับ กับผมบาส เอ็น พี และเจ้านี้ครับ ชากุหลาบ ฝรั่งเศส ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านเรือนรับขวัญนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ต้องบอกกันว่าชื่อดังของจังหวัดอ่างทองนะฮะซึ่งตัวร้านเนี่ยเป็นแนวตกแต่งเป็นเรือนไทยนะครับตัวร้านเนี่ยจะมีจุดเด่นคือจะเป็นร้านที่มีศาลาอยู่กลางสระน้ำด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าคนที่ชอบความเป็นไทยนะฮะต้องมาที่ร้านนี้นะครับที่บอกแล้วครับว่ามาที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยก็จะ มาในส่วนของแนวของวัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็มาในส่วนของไหว้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปดูซิว่าข้างในเป็นยังไงนะครับอาหารจะรสชาติเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ความสวยงามของร้านจะเป็นแบบไหนนะครับ ไปดู ผมซึ่งตัวนี้ก็จะมีกิมมิคของร้านอีกอย่างนึงก็คือการใส่ชุดไทยนะครับซึ่งเข้ากับตัวของกลมกลืนของร้านนะครับผมซึ่งนี่ครับชุดไทยก็มีให้เช่านะครับบริการชุดละสองร้อยบาทนะครับตัวนี้นะฮะก็จะแต่งให้ดูกลมกลืนกับ การตกแต่งของร้านนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นแนวร่วมสมัยนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากครับที่นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะไปแปลงโฉมนะ <laughs> ว่าเป็นชายไทยสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ นะครับผมก็แปลงร่างนะครับ แล้วนะฮะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะครับมาเป็น ยุคสมัยของไทยเดิมนะฮะคือรัชกาลที่ห้าแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูว่าบรรยากาศของร้านเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปกับผมเลยครับบัส เอ็น พี เป็นกิมมิคของที่ร้านนี้นะครับก็จะมีส่วนของเรือให้พายนะครับผม นะฮะก็ดีครับ ได้แนวย้อนยุคดีนะฮะอันนี้ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ศาลาริมน้ำนะครับได้เวลาทานอาหารกลางวันแล้ว เมนูจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะอันนี้เขาเรียกว่าสำรับอาหารนะก็แนวไทยเดิมเลยนะครับเมนูแรกนะครับแกงคั่วหอยขมครับผมอันนี้เรียกว่าช่อระดานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหมูสโลงนี่คือเมี่ยงคำนะครับเป็นสำรับมาเลยเมี่ยงคำหากินได้ยากมากนะครับสำหรับอาหารที่ผมสั่งมาตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าที่นี่แหละมีใส่ดูก่อนนะ อืมโอ้ข้าวก็ เหนียวดีนะครับอืมดี นี่นะครับ แกงหอยขมนะครับ ซึ่งเป็นแกงที่ใส่กะทิส่วนรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะ อืม ต้องบอกว่าเป็นเป็นรสชาติดั้งเดิมนะครับ ซึ่งรสชาติแบบนี้ผมเคยทานตอนตอนเด็กๆนะไปร้านเรือนไทยร้านหนึ่งน่าจะอยู่แถวๆในเขตเกาะเมืองนะครับรสชาติจะคล้ายๆจะคล้ายมีเอกลักษณ์มาก จะมีความหอมในส่วนของใบ ใบชม กะทิถือว่าเข้มข้นมันนะครับกำลังดีเลยนะครับผมมาจานต่อมาครับ ช่อระดานะครับนี่ เขาบอกเขาใช้ในส่วนของคล้ายๆกับต้มยำอะครับนะครับวิธีการทำของเขาเอ่อแล้วก็จะใช้ ส่วนของน้ำพริกกะปินะครับตามลงไปเนาะ อันนี้ผมสั่งเป็นเนื้อหมูนะครับเขาจะมีให้เลือกนะเนื้อไก่เนื้อกุ้งเนื้อหมูนะครับ รสชาติเขาจะแบบกำลังดีครับถ้าภาษาชาวบ้านคือนัวรสชาตินัวแล้วก็หอมหอมกะปิอ่ะ อันนี้คือหมูสโลงนะครับเป็นอาหารไทยดั้งเดิมนะครับต้องบอกว่าเป็นอาหารทานเล่นนะครับทานเล่นนะครับ เขาใช้เส้นหมี่อ่ะเส้นหมี่พันหมู นะฮะแล้วก็ทานกับ เหมือนกับน้ำจิ้มไก่อะประมาณนี้นะครับ ลองดูนะชิมมันนะ อืม กรอบกำลังดีครับ อร่อยมาก นะครับมาถึงของ กิมมิคของเลยที่นี่นะครับที่คุณต้องมาคุณต้องสั่งคือ เมี่ยงคำนี่ครับ เขามาพร้อมสำรับนะครับก็หลักๆเลยจริงๆเขาต้องใช้ช้อนอะแต่ผมขออนุญาตใช้มือแล้วกันเนาะ ก็ใส่พวกนี้นะครับกุ้งแห้ง ถั่ว นี่ก็ขิง ต้นหอม นะครับ หอม หอม อันนี้ เป็น กลอยปะ สักอย่างงาคั่วนะ นี่พริกผมไม่เอานะอันนี้มะนาวนะครับ นะฮะแล้วก็แล้วก็ห่อ อันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นของโบราณดั้งเดิมนะครับ ห่อแล้วก็ รสชาตินี่แหละที่คุ้นเคยมานานที่เนี่ยนอกจากจะขายอาหารไทยนะครับก็จะมีส่วนของเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟ แล้วก็น้ำผลไม้ปั่นนะครับ วันนี้ผมสั่งน้ำมะนาวปั่น จากที่ลองสุ่มชิมนะครับอาหารที่ เอ่อเป็น เรียกว่าอาหารเมนูแนะนำนะครับของที่นี่อร่อยทุกเมนูครับ และเป็นอาหารไทยที่หาทานได้ยาก นะครับในปัจจุบันต้องบอกยากมากๆนะครับซึ่งที่นี่เขายังคงอนุรักษ์นะครับตำรับอาหารไทยโบราณดั้งเดิมไว้นะครับบอกเลยว่า ถูกใจมากครับ แล้วก็สุขใจที่ได้มาที่นี่นะครับเพราะผมเป็นคนที่ชอบแนวไทยอยู่แล้วเพราะนั้นก็เลยถึงบอกที่เนี่ยครบจบทุกอย่าง มีทั้งเรือนไทย มีทั้งชุดไทยให้เช่ามีทั้งเรือให้พายนะครับมีอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าผ่านมาอ่างทองนะครับแวะมาร้านนี้นะครับง่ายๆเลยคือคุณวิ่งเส้นอ่างทองสุพรรณบุรีครับตรงไหนนะฮะเข้าอำเภอป่าโมกเนาะคุณก็จะเจอร้านหรือ search หาจาก Google ก็ได้ว่าสิ่งที่คุณมาถึงแล้วคุณบอกเลยว่าคุณจะไม่รู้สึกเสียเวลาแม้สักนิดเดียวเลยเพราะร้านนี้คุ้มค่าแก่การมาเยือนจริงๆครับที่นี่อ่างทอง อารยธรรม ของไทย เรียบร้อยนะครับสำหรับอาหารมื้อกลางวันนะครับบอกว่าอร่อยมากนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากจริงๆนะครับ ไปเดี๋ยวต่อไปเราไปเที่ยวกันที่วัดม่วงนะครับไปดูพระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่กลางนานะครับ ไปกับผมครับบัส เอ็น พี ไปเลยครับไป ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะครับของจังหวัดอ่างทองนี้ของทริปนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดม่วงนะครับผมนะอยู่ตรงหน้าเบื้ององค์พระพักตร์ของ พระมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะครับผมก็ต้องถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับผมนะฮะ สุดยอดมากแล้วก็ถึงบอกว่าทางการเดินทางมา ต้องบอกไม่ลำบากนะครับมีทางลาดยางคอนกรีตมาโหทางดีมากนะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าคุณมาที่อ่างทองนะคุณต้องมาที่นี่ครับวัดม่วงนะฮะซึ่งเป็นจุดหมายเป็นแลนด์มาร์ค แห่งใหม่นะครับของที่นี่เลยนะครับซึ่งองค์พระองค์นี้นะครับ พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะครับผมนะฮะเป็นองค์พระที่ต้องบอกกันว่าสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับนะฮะแต่ว่าองค์ใหญ่มากจริงๆนะครับ จะใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับแล้วก็ จะสวยงามแบบไหนผมจะพาไปดูลึกเจาะแบบ inside ข้างในนะครับนะฮะไปกับผมบัส เอ็น พี และคันนี้ครับ เจ้าตัว Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับที่พาผมมาถึงตรงนี้ได้ปะไปกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงองค์หลวงพ่อโตนะผมเรียกหลวงพ่อโตดีกว่าเอาง่ายๆนะครับก็องค์นี้นะฮะก็เป็นพระพุทธรูปนะครับประติมานะสร้างเสร็จตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง นะครับ ก็ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสาม นะครับ นิ้วนะฮะสูงนะฮะเก้าสิบ เมตรนะฮะชื่อจริงๆของหลวงพ่อคือพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะครับผมนะฮะผมเรียกหลวงพ่อโตแล้วกัน โอ้นี่ครับสร้างหน้าตักกว้างอยู่ที่หกสิบสาม เมตรนะฮะสูงที่เก้าสิบห้า เมตรครับผมซึ่งต้องบอกว่าสูงที่สุดในเอเชีย แต่สวยงามครับวิวด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เลยนะว่าองค์พระที่องค์เด่นเป็นสง่าอยู่ตรง ด้านนี้เลยนะครับนั่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะครับมีมันจะเป็นส่วนของมหาราช นะครับมีพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อโตเป็นปางประธานตรงนี้นะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ไอ้ไข่ด้วยนะครับว่าที่นี่ น่ามายิ่งครับวัดม่วงนะฮะนี่ครับหลวงพ่อโต ศรัทธา บารมี ที่นี่ วัดม่วงวิเศษชัยชาญ อ่างทอง สุดยอดครับ ครับเป็นไงครับเมื่อกี้ที่ผมพาไปกราบไหว้นะครับผมใช้ว่าหลวงพ่อโตแล้วกันเนาะซึ่งจริงๆก็คือองค์พระพุทธมหานวมินทร์สักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะครับผมซึ่งองค์ด้านหลังผมนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า อิ่มบุญอิ่มใจกันเนาะทริปนี้นะครับได้ทั้งอิ่มท้อง อิ่มใจอิ่มอาหารตานะครับทุกอย่างเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าทริปดีๆจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่ได้เจ้าคันนี้ครับที่พาผมมาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยแล้วก็สบายนะครับคือเจ้าตัว Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้ซึ่งผมมีอยู่ตอนนี้นะมีอยู่เจ็ดคันด้วยกันนะครับซึ่งเอาง่ายๆนะตอนนี้ผมเอามาตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าคุณมาภายในเดือนมีนาคือนี้กุมภาใช่ไหมกุมภามีนานี้นะครับก่อนสงกรานต์นะผมเปิดโปรเด็ดๆให้เลยนะครับคันนี้นะฮะ อยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะ ต้องรีบมานะครับนะตัวนี้ต้องบอกนะครับแล้วผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะช่วยผ่อนหกเดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณซื้อภายในมีนาคมนี้นะครับผมจะให้คุณผ่อนที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ มาได้เลยนะครับนะฮะมาได้เลยนะครับ คันนี้ครับรอคุณเป็นเจ้าของอยู่ครับ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับกับผมบาส เอ็น ดี พี นะฮะและที่นี่ครับอ่างทองที่นี่เมืองแห่งธรรมะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่สถานที่อันซีนที่หนึ่งนะครับของจังหวัดอ่างทองนะฮะก็คือพระตำหนักคำหยาดนะครับต้องบอกกันว่าน้อยคนที่จะรู้นะว่าที่นี่จะมีโบราณสถานที่ ถือว่ามีความสำคัญและอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเรานะครับก็คือพระตำหนักนี้ พระตำหนักคำหยาดเนี่ยเป็นพระตำหนักที่สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับสันนิษฐานว่าเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรหรือ ขุนหลวงหาวัดครับเมื่อคราวที่ทรงมาสละราชสมบัติแล้วก็มาผนวดอุปสมบทที่วัดโพคำหยาดนะครับ เนี่ยพระตำหนักคำหยาด อันนี้จะเป็นพระที่นั่งเรียกว่าสองด้านล่างอาจจะเป็นพำนักของข้าราชบริพารแล้วก็เก็บของต่างๆด้านบนจะเป็นที่พิทักษ์ ของ สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรกรมขุนพรพินิจ สังเกตดูจะมีขุดล้อมจะเป็นสระน้ำ ล้อมรอบพระตำหนักคำหยาดนะเป็นสถาปัตยกรรมตอนปลายเพราะว่าเป็นแนวเรียกว่าแนวลอดท้องช้างหรือทรงเรือสำเภาเป็นเหมือนกับเหมือนเรือเนาะเรือที่จะอยู่บนรัฐนาวาต่างๆนะครับเจ้าฟ้าที่เป็นจะอยู่บนนี้ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ เอ็น บี พี กันโดยสวัสดิภาพนะครับผมซึ่งตอนนี้จะมาคำนวณระยะทางดูว่าเราเติมน้ำมันไปห้าร้อยบาทเนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะดูเลย ระยะทางทั้งสิ้นสามร้อยแปดกิโลต่อ การเติมน้ำมันห้าร้อยบาทนะครับซึ่งผมเติมณปัจจุบันนี้คือลิตรสี่สิบสองบาทนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณกิโลละ ศูนย์จุดหก อ่ะ โอ้โคตรถูกเลยเอาง่ายคือ หนึ่งลิตรวิ่งได้ยี่สิบแปดกิโลครับ สั้นๆง่ายๆเลย เท่านี้ ประหยัดไหมคุณคิดดูเอา โอเคนะผมบาสเดพีนะครับแล้วก็ทีมงาน วันนี้ one day trip อ่างทอง จบโดยสมแบบครับผมสวัสดีครับ